แจ่วเนี่ยของแซ่บ
หิวพี่น้องเอ้ย <laughs> ปลาบ่ได้พี่น้องได้อยู่กับบ่หลายเอ่อมีแต่เท่านิ้วได้เครื่องของของหนึ่งได้เลยมึงนะ
ฮะ
โอ้หมาแล้วมึงนี่ปลายังไง
ดุก
อะไรมึงได้บ่มึงบ่ปักมึงอะ
มีเขตดุกสองเลยมีเขตทีเดียวเลยบาทเดียว
มันโดนได้ปะคอ
เออมึงไปเปิดนั่นแหละดองของชายา
มึงจะเอาโซ่กูเนี่ยจะเอาอัน
แม่เอาไม้ไปนะ
และ
แนมเห็นเลยเนาะ
สบายดีผมพี่น้อง
แค่ตาทิพย์
โอ้ยแนมเห็นอยู่ตึกเอาประคอให้เบิ่งก่อนสิไปกันนั่นน่ะ
โอ้ยคันตึกได้โลดแล้วหมูก็บ่ตึกน้ำแหละคือว่าว่า
มาพบกันพ่อ อีพีสองนะพี่น้อง
บ่ตึกคือเก่าตึกคือเก่าก็ลงมาปานนี้นะมันก็ตึกคือเก่า
นี่ได้ประคอปั๊บแตกวึ่นโลด
หากลงมานี่จ้านะไม่ใช่แฮนะเออ
พูดไปไปวังเทิงหมดแล้วเว้ากันวังเทิง
ไปไหนลงมาน่ะ
มันนี้มาไปเถ่าลงมาน้ำหลังเลย
มันก็ลงมาหลายๆเดี๋ยวนี้ขึ้นว่างน่ะมันบักใหญ่ๆ
เจ้าตึกสะดุ้งบ่
ตึกแฮนี่เหรอ
ว่างน่ะมีด้านตักแต่บ่
เออ
วังได
ว่างเทิงกันแล้ว
เอากระด้างบ่ลงมาซะบ่
บ่รู้
อ้าว
เอามันหยิบมาแบบเป็นแหบ่เป็นด่าง
ไปตึกโอ้ไปตึกเลาะเบิ่นหนังเบิ่นมือก็บ่ได้สู้เด้อ
โอ้ยน่าตื้อเป็นหยัง
ตื้อโอ้ยตื้อก็มากินหลาย
เอาไปมากัดนี่
นี่บ่ได้ย่อ
โอ้โหเสนอแต่เออว่าไป
เขาเจ้าสิใหายบ่เด็กหน่อยไปเอาโลโลเลเล
หักแล้วกันว่ารถกูน่ะสุด กูบ่ได้จะไปเอาด่างแล้วฉันจะขี่รถกูเล่นหักกันว่ารถกู
แอบไปอยู่บ่
หยุเลาะ
มันหลายเนาะ
หืม
แล้วรถแล้ว
เด็กหน่อยโลโลเล่เล่ไผสิเอาใหายเขาสิใหายเอาดีมาก
ไปทำแหละ หายผมไหนผมไหนมันไปอ่ะ
บ่ได้
บ่ได้เปิดสมเบิ่งบ่ได้เอามาเทกัน
ที่เบิ่ง
โอ้ยจะมาอีกแล้ว
ได้
อืมได้เออ <laughs> ได้ได้ไอ้โต้
ไม่คน
เออ
อืม
ไอ้ใจ
ตึกมาดีนี่ตึกเข้าไปแล้ว
ว่าคนละโต
ได้อยู่แม็กโอ้ย
โตได้เลย
ดูเท่าไหร่ถูกมาทำไง
เฮาก็ตึกประมาณ
ไม่รู้ภาษาอะไร
เด้พุ่นน่ะอีเล่อีเทิงน่ะเห็นบ่มันกินปลาได้ล่ะนี่วะจากปลาบูหรือปลาขาว
งูนะบิ๊ก
อ่ะ
มันขึ้นแล้วว่าจากน้ำ
ปลาเนี่ยนะ
ได้เลยมึงนะ
ฮะ
โอ้หมานะมึงนี่
มาหน่อยเนาะ
นักหน้าว่าฟังหูชื่อ
ปลายังไง
ดุก
อะไรมึงได้บ่มึงบ่ปักมึงอะ
ฮะ
บ่ปักเหนียงมึงบ่ เออบ่ปักกันมือมึงบ่
จะฮักหมดเลยหน้าคลองก็คืออ้าปังชางครับเลย
ปาดคนไว้ทำแหละ
สามศพเลยเด้
ว่ามีได้
เออ
แก
ห้าก็ได้สองสุก
คอหนึ่งดุกสอง มิกเห็ดดุกสองเลยมิกเห็ดทีเดียวเลยบาทเดียว
มันโดดออกได้ปะของ
เออมึงไปเปิดนั่นแหละดองออกชายา สงสัยย่างอยู่ตัวหนึ่งเลย
ของแล้วนะ
ฮะ
ของนั้นมาดูมีปลาบ่
ของนั่นบ่ หูของเองบ่ของใหญ่แล้วของนี่
เอ้ย
สิเบิ่งบ่
โอ้ขี้นี่โอ้ย
ผู้เจ้าของเองได้เบิ่งสิเปิดให้เบิ่งนี่ เบิ่งสิเปิดให้เบิ่งนี่
เจ้าของกันนางว่ากับเจ้า
น่ะ
อ๋อ
โอ้โห
โอ้เสียงโป่งแฮะ
พี่มีสองของอีกพี่
ของเจ้าเออ ของเจ้าสมัยนี้ว่า
หืม มีดินดินในนี่
นี่บ่
นั่นแหละแหกูน่ะ
เออเอาเลยปลาดุกหักคอวะนี่มิก มันคือซ้ำซะ
ฮักเว้ย ฮัก
ได้ดูความ
มันปักเงียงถือกันเลย
เฮียอยู่เฮียอยู่
บ่ได้ฮักเงียใช่ไหม
เวลามันมันอยู่น้ำกันเด้ เงียงตัวฮักแต่ก็มันซื้อกันมันก็ทำกัน
ความพร้อมขาดกระโดดยิงปลาแล้วตู้
ของแม็กด้วยนั่น
ของแม็กวะนี่ มีแต่ปลาคาวของแม็ก
โอ้ย
แผลสางหมดครับ เป็นแนวนี้ มันหลบความมาโล
ถ้าแนวมึงเอาปลาวางนี่ได้นี่
ไปทางซ้ายระวังเด้อตะกัวได้ ชนะบ่ได้เลยค่ะ บ่ได้ก็กับพา
ว่ากูศึกษาแล้วมากินกระตู
งานขี่กระตือว่าซาน
โง่
วายกูดิบาทนี่ว่ายังบ่เว้าขี่กระตือ ไปอยู่ในท้องซ้ำทำแหละโอ้ย
กระทะกระตู้แล้วมัน
ขี่กระตือก็ทันหน้าแล้วมันออกแฮกูทำแบบ โอ้ยออกแฮกูดอกออกไหม
มันเขาเขาเฮียซ้ำติ โอ้ยคุณหนูว่าปรากฏประเสียมกัน
ว้า ปรากฏว่าสิบ่มีหยัง
ปรากฏว่าไปขี่กินลายนะบังเอาเลย
ปรากฏว่าสิกินลาย
ชุดตัวใหญ่ตุ้ม
ฮักคอกู
ขอตัวนี้มันบ่อยู่บ่งเก่าแล้วปะขอตัวนี้
ตัวเกลือแล้ว เลื่อนบูม
มันไปเลยเลย
ว่าอยู่เมืองเก่ามันก็ตายแล้ววะ
เออ
บ่เขาว่าไปแล้วมันลบมาคือเก่าหัน
อื
เหนื่อยวะ
เบิ่งหนูกว่าแต่ระวังนะ เอาบ่บิ๊กนั่นน่ะ
เบิ่งงั้นก็บ่คือกันในแต่ละว่างเนาะ
มันออกแฮบิ๊กแล้วบิ๊กตึกไปบาทที่สอง ไอ้มาโผล่
อ่ะคนมานตึกเนาะ โอ้น้ำแหลกมันออกไปคุณปลาน่ะ
ไป
ก็ต้องพูด
เดี๋ยวคุณจะไปเด้อ
วิ่งของทำกูไปจักขั้นงงเงี้ย
ไปใช้แหละตัว
มา
ดังมากัดตัวตัวไอ้ตัว
ตั้งหมดถั่วดอกดังเนาะปิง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 
เบียดเด็ก
ปีอะไร ปียังปุ่นแฮ
เออ
มาบัดนี้นะเพราะ เล่นเสียงเพลงดัง
มึงจะเอาโซ่ กูเนี่ยจะเอาวัน
แม่เอาไม้คือนะ
และ
บ่ได้มือเลย
เริ่มแล้ว
โซ่
ไปเหยียบปลานะ ปวดตึกไล่ไล่ไปนี่ครับเลยไล่อย่างนี้ไปนี่เบิ้งเบิ้งมันจะไล่ไปนี่ เอออือหือ หัวเขาแตก แต่พอตามที่ทำเลย แต่เอาคือไล่ไปนี่ อ๋ออ๋อตัวนั้นนะ
วานมันก็มาเว้ย
อืม ว่าว่า
แล้วได้บ่คนใหญ่เลย
แต่พอตามที่กันนะ
เอาขึ้นไปตัวหนึ่งวานวางขึ้น
เออ
ออกแฮ ถือภาพเดียวกันเลยได้
เออ
ออกตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่ง
เออ
มันเป็นขึ้นว่างเทิงอีกมันเห็ดแฮกูขาดอีกจนเอามือ
ตัวใหญ่ปะนั่นผู้ เออ
ว่าทางอีแท้ๆขาดดิบ่ไอ้ตัว
หน้าแฮกูยังบ่ได้ อืมแฮกูยังบ่ได้พุงจ้ะมันเห็ดกูเมื่อวาน
อืม
ตึกกับเด้เทิงว่างแขนอยู่ว่างแขนเอา
ไม่
เห็ดแฮกูขาด
ไอ้น้องกาย
วางตัวท้องตึก
มันก็
แรกนะ
มันก็ขุดไม้อะเด้
เออ
เทิงว่างหินตัวนั้นนี่ขึ้นไป ขาด มันเห็ด หน้ามันตื้นแล้วมันแหเข่งนะ
เออ
ดิ้นบาดเดียวเท่านั้นปูดไปเลย ยิ่งแหขึ้นไปว่าโป่งโป่ง
แข็ง แข็งแห้งไอ้เนาะปลาก็ขนาดเสือกยังอะ
โอ้เมื่อวานนี่เกือบเอาบ่อยู่แล้วมันดิ้นกึกกึกอยู่แล้วกันถือ
หม
เออ มันจะไปกุมมันแต่แท้ มันจะคอย
ตาย
ไล่ขึ้นเผาไล่ขึ้นจอมมันคันคันอยู่แถวเผาน่ะบ่อยู่ปูด
เออ
การวัสละ
เมื่อวานตอนนั้นมันอยู่ในเผามันเห็ดปูดอยู่ ควันกุ๊บไปหน้ากดจะไป กูชื่อแฮแล้วงุ้มไปว่าไปถืออีกก็อีก
อันนั้นที่ไล่ขึ้นได้ขึ้นขึ้นจอม
ต้อมตีนแฮครับ
เออ
ถ้ารู้ว่ามันถือก็ต้อมตีนน่ะ ต้อมต้อมขึ้นฮุบตีนเข้าไป ฮุบเข้าไปแฮตั้งนี้มันก็ย่านขึ้นก็แล่นต่ำกับขึ้นจอมเลยครับ
อืม
เอตีนแฮเข่งก้อย ขาดคือกูเมื่อวาน กำบุหุมเลยเมื่อวานกูได้คือ
ง่ายได้อืม
ทางว่าเขานิว ตึกกันก็ค่อยแหละ กวนวังเทิงนั้นเทิงตัววังเขากวนอะไรนี่
อืม
ไปไปไปลองใหม่ไปจะมีการกัดแหละ
ว่างนี่ก็มีกันนะ ว่างตัวตึกอยู่
ตัวใด
ตึกยนแล้วนะ ป้าเขาใหญ่กันออกไง ไปตึกกวนมันอยู่เพิ่นบ่เห็น ใหญ่สำคัญก็มือเอาขึ้นไป ถือแขนปึ๊บ ไหลคุบประทัด คุบสองบาทพูด ผ่านพุทธแห่นี่อีกคนโอ้ เด็ก
ใบไม้เนาะงาไม้ยาย
ได้กับสองกับสาม ครบหกครบเก้าแค่นี้ บทเดียวกันเลย
ได้มิกมิก
ตัวนั้นเนาะ
มิก ยุ่งมา
สิได้เด้ ทำกูได้ว่านนี่แล้ว
อืม
เนาะ
ฮะ
ซ้อนซ้อน
ปิ้งของห้ำบ่
จำบักโตได้ว่านนี่แหละ โตมันนั่นแหละ
หาปลาตามลำห้วยพี่น้องอะ
โอ้ยบ่ฮอดฟังซ้ำ
มันอยู่บ่ฮะ เฮ็ดสิฮะมีสมอย ว่ามาหากูสิวาดไปนี่
ป่ามันตามจริงมันเสียงจุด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  เอาก็เคยถือไม่เป็น
แก้วเนี่ยของแท้
หิวพี่น้องเลย <laughs> ปลาบ่ได้พี่น้องได้อยู่กับบ่หลาย เอ่อมีแต่เท่านิ้วได้เครื่องของของหนึ่ง
หลายๆกูหมู่
อืม
กินอีซี่
โอเคพี่น้องคันคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้อง อยู่เย็นเป็นสุขเนาะ หวังมีเงินทองสบายดีพี่น้อง อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยแล้วพี่น้อง กับ ได้อยู่กับบ่หลายพี่น้องไอ้ปลา เพราะว่ามันว่างน้อยเนาะพี่น้องแต่กะคนก็ กวนกับบ่หลายไม่ได้ดอกแต่มันปลาบ่หลายพี่น้อง เดือนขึ้นแล้วพี่น้อง เดือนหรือพระจันทร์นั่นแหละ ดูดิ พี่น้องสบายดีบ่สมองสมบ่เนาะมันได้เงียบเหงาอยู่บ่เนาะพี่น้อง อยู่ผู้อยู่พี่นำไปไสก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ ไปไสก็บ่ได้ไปไสก็ยาก โควิด ยากนะโควิดพี่น้องเอ้ย ระบาดคัก รอบที่สองนี่ระบาดหลาย ปีที่แล้วยังบ่หลายอยู่พี่ลาวนี่ปีที่แล้วยังบ่หลายพี่น้องเอ้ย ปีนี้จะเป็นมาหลายคัก ฉันก็คลิปนี้ก็สิขอจบลงมีส่ำนี้นะพี่น้องเด้อจบอีหลีล่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะสุขการติดตามเนาะที่มื้อนี้น้องไก่ก็ ได้ใช้ชีวิตแบบพอเพียงเนาะพี่น้องหาปูหาปลาแถวลำห้วยเนาะ กับน้องๆ ขอบใจหลายๆขอบคุณหลายๆเนาะที่ติดตามรับชม สบายดี